ธนาคารไทยพาณิชย์
บทนำ อธิบายภาพรวมของธนาคารไทยพาณิชย์ เอส ซี บี หนึ่ง ประวัติความเป็นมา ธนาคารไทยพาณิชย์ ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เป็นธนาคารแห่งแรกของประเทศไทย โดยได้รับพระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก่อนหน้านั้น ในวันที่ สี่ ตุลา พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหมื่นมหิราชฤทัย ได้ก่อตั้งบุ๊คคลับ ซึ่งเป็นห้องสมุดที่มีการให้บริการการรับฝากเงินและสินเชื่อ ต่อมาเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ได้มีการจัดตั้งแบงก์สยามกัมมาจลทุนจำกัด เพื่อดำเนินธุรกิจธนาคารพาณิชย์อย่างเป็นทางการ ในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ธนาคารได้เปลี่ยนชื่อภาษาไทยจากแบงก์สยามกัมมาจลเป็นธนาคารไทยพาณิชย์ และเปลี่ยนชื่อภาษาอังกฤษจากเดอะสยามคอมเมอร์เชียลแบงก์ลิมิเต็ด เป็นเดอะไทยคอมเมอร์เชียลแบงก์ลิมิเต็ด มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาระบบการเงินและเศรษฐกิจของประเทศ ปัจจุบัน เอส ซี บี เป็นหนึ่งในธนาคารพาณิชย์ชั้นนำของไทย มีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่อาคาร เอส ซี บี พาร์คพลาซ่า ถนนรัชดาภิเษก กรุงเทพมหานคร และมีสาขาทั่วประเทศ เพื่อให้บริการทางการเงินแก่ลูกค้าทุกกลุ่ม และดำเนินธุรกิจในหลากหลายด้าน เช่น การธนาคารเพื่อรายย่อย ธุรกิจองค์กร และการบริหารสินทรัพย์ ธนาคารยังคงมุ่งมั่นในการพัฒนาบริการและนวัตกรรมทางการเงิน เพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าในยุคดิจิทัล โดยดำเนินภายใต้กลยุทธ์ Digital with Human Touch เพื่อส่งมอบคุณค่าระยะยาวแก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่ม สอง วิสัยทัศน์และพันธกิจ วิสัยทัศน์ ธนาคารไทยพาณิชย์ มุ่งมั่นที่จะเป็นธนาคารที่น่าชื่นชมที่สุด ซึ่งสะท้อนถึงการมุ่งมั่นพัฒนาองค์กรให้เป็นที่ยอมรับและน่าภาคภูมิใจในทุกๆด้าน ไม่เพียงแต่ในเชิงการให้บริการที่มีคุณภาพ แต่ยังในด้านการดำเนินธุรกิจอย่างโปร่งใส มีความรับผิดชอบต่อสังคม และมุ่งมั่นในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ ที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าและสังคมในยุคดิจิทัล พันธกิจ ธนาคารไทยพาณิชย์ตั้งพันธกิจในการสร้างคุณค่าให้แก่ลูกค้า ผู้ถือหุ้น พนักงาน และสังคม โดยการนำเสนอผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินที่ทันสมัยและตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าทุกกลุ่มเป้าหมาย ทั้งในด้านการออมเงิน การลงทุน การกู้ยืม และการบริการทางการเงินที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายและสะดวกสบาย รวมถึงการสร้างผลตอบแทนที่ดีให้แก่ผู้ถือหุ้น และการพัฒนาสังคมในรูปแบบต่างๆ ผ่านโครงการความรับผิดชอบต่อสังคม ซี เอส อาร์ โดยมุ่งเน้นที่ความยั่งยืนในทุกด้าน สาม กลยุทธ์องค์กรของธนาคารไทยพาณิชย์ เอส ซี บี เอ็กซ์ Transformation การปรับโครงสร้างองค์กรไปสู่ เอส ซี บี เอ็กซ์ บริษัทแม่ เป็นกลยุทธ์ที่สำคัญในการขยายธุรกิจสู่เทคโนโลยีและนวัตกรรมการเงิน โดย เอส ซี บี เอ็กซ์ จะทำหน้าที่เป็นกลุ่มบริษัทแม่ที่ควบคุมการดำเนินงานของธนาคารไทยพาณิชย์และธุรกิจอื่น ๆ ภายใต้การบริหารร่วมกัน เช่น ธุรกิจฟินเทค และการให้บริการทางการเงินผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัล ซึ่งจะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการบริหารจัดการ และการขยายการลงทุนในธุรกิจที่มีศักยภาพเติบโตสูงในในอนาคต การใช้ Digital Transformation ธนาคารไทยพาณิชย์ให้ความสำคัญกับ Digital Transformation หรือการปรับเปลี่ยนกระบวนการการทำงานและบริการ โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อยกระดับการให้บริการดิจิทัล และสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้า ตัวอย่างหนึ่งของการใช้ Digital Transformation คือการพัฒนาแอปพลิเคชัน เอส ซี บี Easy ซึ่งช่วยให้ลูกค้าสามารถทำธุรกรรมต่าง ๆ ได้อย่างสะดวกสบายผ่านโทรศัพท์มือถือ ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงิน ชำระเงิน หรือแม้กระทั่งการลงทุนในผลิตภัณฑ์ต่าง ๆ ของธนาคาร โดยการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายและปลอดภัยให้กับลูกค้า การขยายธุรกิจนอกเหนือจากธนาคาร ธนาคารไทยพาณิชย์ไม่ได้จำกัดตัวเองแค่การทำธุรกิจขนาดธนาคารเท่านั้น แต่ยังได้ขยายการลงทุนไปสู่ธุรกิจฟินเทคและสตาร์ทอัพ เพื่อเข้าสู่ธุรกิจใหม่ ๆ ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทางการเงินที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว ธนาคารมีการลงทุนในบริษัทเทคโนโลยีที่สามารถช่วยเสริมศักยภาพทางธุรกิจ เช่น การพัฒนาบริการการชำระเงิน การให้บริการด้านการลงทุนผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัล และการทำงานร่วมกับสตาร์ทอัพที่มีนวัตกรรมใหม่ ๆ ซึ่งช่วยให้ธนาคารสามารถตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของตลาดและสร้างโอกาสในการเติบโตในอนาคต กลยุทธ์เหล่านี้ของธนาคารไทยพาณิชย์ เน้นการพัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่อง ผ่านการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการขยายธุรกิจ การสร้างความสะดวกสบายให้กับลูกค้า และการเปิดโอกาสใหม่ ๆ ในการลงทุนและพัฒนาอย่างยั่งยืน ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานของ เอส ซี บี หนึ่ง ทฤษฎีด้านการจัดการองค์กร Porter Five Forces เอส ซี บี ใช้การวิเคราะห์อุตสาหกรรมเพื่อกำหนดกลยุทธ์ในการแข่งขัน เช่น การตอบสนองต่อธนาคารดิจิทัลและฟินเทค สวอต อนาลิซิส วิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และภัยคุกคาม เพื่อวางแผนธุรกิจ สอง ทฤษฎีด้านการตลาด Customer Centric Approach การพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการที่เน้นตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า สี่ พี เอส ซี บี ปรับใช้การตลาดเชิงผลิตภัณฑ์ ราคา ช่องทาง และการส่งเสริมการขาย สาม ทฤษฎีด้านนวัตกรรม Disruptive Innovation การลงทุนในธุรกิจฟินเทคและเทคโนโลยีบล็อกเชน เพื่อสร้างนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงตลาด Open Innovation ร่วมมือกับพันธมิตรและสตาร์ทอัพเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการใหม่ สี่ ทฤษฎีด้านความยั่งยืน Triple Bottom Line เอส ซี บี ให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม โดยสนับสนุนโครงการ อี เอส จี โครงสร้างองค์กรของ เอส ซี บี เอส ซี บี เอ็กซ์ ทำหน้าที่เป็นบริษัทแม่ ควบคุมการดำเนินงานของธุรกิจในเครือเช่น เอส ซี บี เทค การ์ด เอ็กซ์ และ ออโต้ เอ็กซ์ ฝ่ายธุรกิจหลัก ธุรกิจธนาคารรายย่อย ธุรกิจธนาคารองค์กร ธุรกิจบริหารความมั่งคั่ง หน่วยงานนวัตกรรมเช่น เอส ซี บี สิบ เอ็กซ์ ที่มุ่งเน้นการลงทุนโดยใช้เทคโนโลยีใหม่ เอส ซี บี มุ่งสู่การเป็นองค์กรที่ตอบโจทย์โลกยุคดิจิทัล โดยสร้างสมดุลระหว่างการพัฒนานวัตกรรม การให้บริการลูกค้า และความยั่งยืนในระยะยาว
ศึกษานโยบายและกิจกรรมที่องค์กรที่นักศึกษาเลือกใช้เพื่อจูงใจพนักงาน ข้อที่ หนึ่ง การให้ค่าตอบแทน หนึ่ง โบนัส ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ให้แก่พนักงานเป็นการชื่นชมผลการทำงานที่ดีของพนักงาน และเป็นการให้รางวัลจากความทุ่มเทในการทำงานตลอดทั้งปี โดยมีบทบาทสำคัญในหลาย ๆ ด้าน เช่น เป็นกำลังใจและแรงจูงใจ โบนัสเป็นการให้กำลังใจพนักงานในการทำงานให้ดีที่สุด และเป็นแรงจูงใจในการรักษาผลการดำเนินงานที่ดี เพื่อให้พนักงานยังคงมีแรงขับเคลื่อนในการทำงานอย่างต่อเนื่อง การรักษาพนักงาน การให้โบนัสยังช่วยรักษาพนักงานเดิมไว้ได้ เนื่องจากพนักงานจะรู้สึกว่าองค์กรให้ความสำคัญและตอบแทนการทำงานอย่างมีคุณค่า โดยการได้รับโบนัสสามารถสร้างความรู้สึกของการถูกยอมรับและภาคภูมิใจ ดึงดูดพนักงานใหม่ โบนัสที่มีความน่าสนใจ เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ช่วยดึงดูดพนักงานใหม่ที่มีทักษะและความสามารถเข้ามาทำงานในธนาคาร ทำให้ธนาคารไทยพาณิชย์สามารถเลือกสรรพนักงานที่มีคุณภาพเข้ามาร่วมทีมได้ง่ายขึ้น ข้อ สอง ประกันสังคม สวัสดิการขั้นพื้นฐานที่พนักงานทุกคนควรได้รับ เพราะให้สิทธิประโยชน์ครอบคลุมหลายอย่าง ทั้งประกันสุขภาพคุ้มครองกรณีทุพพลภาพหรือเสียชีวิต รวมทั้งกรณีคลอดบุตร สงเคราะห์บุตร ชราภาพ และว่างงานก็จะได้รับค่าชดเชยเช่นเดียวกัน การคุ้มครองด้านสุขภาพ พนักงานจะได้รับการคุ้มครองด้านการรักษาพยาบาล รวมถึงการดูแลในกรณีที่เจ็บป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายที่อาจสูงขึ้นจากการรักษา การคุ้มครองกรณีทุพพลภาพหรือเสียชีวิต หากพนักงานประสบเหตุการณ์ไม่คาดคิด เช่น ทุพพลภาพหรือเสียชีวิต ประกันสังคมจะให้ความคุ้มครองทางการเงินแก่ครอบครัวของพนักงาน ซึ่งช่วยสร้างความมั่นคงทางการเงินในช่วงเวลาที่ยากลำบาก สิทธิประโยชน์ในการคลอดบุตรและการสงเคราะห์บุตร พนักงานที่มีครอบครัวจะได้รับสิทธิประโยชน์ในการคลอดบุตร รวมทั้งการสงเคราะห์บุตรที่เกิดจากการทำงาน ซึ่งช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในช่วงเวลาสำคัญ สิทธิในการรับค่าชดเชยกรณีตกงาน หากพนักงานต้องหยุดงานชั่วคราวจากเหตุการณ์ที่ไม่สามารถควบคุมได้ เช่น การถูกเลิกจ้าง พวกเขาจะได้รับค่าชดเชยจากประกันสังคม ซึ่งช่วยลดความกังวลทางการเงินในช่วงที่ต้องหางานใหม่ ข้อ สาม ค่าล่วงเวลา โอ ที การทำงานล่วงเวลาทำให้เราต้องเสียเวลาส่วนตัวไป ดังนั้นการได้รับค่าล่วงเวลาจึงถือเป็นสินน้ำใจที่ควรได้รับจากการเสียสละเวลาพักผ่อน มาทุ่มเทแรงกายแรงใจให้งานเสร็จสมบูรณ์เร็วขึ้น การชดเชยการเสียเวลา การได้รับค่าล่วงเวลา ช่วยเวลาชดเชยพนักงานที่ต้องทำงานเกินเวลาทำการ โดยการให้ค่าตอบแทนจะทำให้พนักงานรู้สึกว่าการเสียสละเวลาส่วนตัวเพื่อทำงานไม่สูญเปล่า สร้างแรงจูงใจในการทำงาน ค่าล่วงเวลาเป็นแรงจูงใจให้พนักงานมีความมุ่งมั่นในการทำงานให้เสร็จสมบูรณ์ ทันเวลา หรือในกรณีที่มีงานเร่งด่วน ช่วยให้พนักงานรู้สึกว่าการทุ่มเททำงานในช่วงเวลาที่เกินไปจะได้รับการตอบแทนอย่างเหมาะสม การรักษาสมดุลระหว่างชีวิตและการทำงาน แม้ว่าการทำงานล่วงเวลาจะส่งผลกระทบต่อชีวิตส่วนตัวของพนักงาน แต่การได้รับค่าล่วงเวลาช่วยให้พนักงานรู้สึกว่าความพยายามที่สูญเสียไปนั้นมีคุณค่า ซึ่งช่วยสร้างความพึงพอใจและลดความรู้สึกเหนื่อยล้า ข้อที่สี่ เบี้ยขยัน นอกจากโบนัสประจำปีแล้ว การได้เบี้ยขยันก็ถือเป็นขวัญกำลังใจที่ดีอีกรูปแบบหนึ่งสำหรับพนักงานที่ขยันและทุ่มเทกับงาน และทำให้รู้สึกรักองค์กรมากยิ่งขึ้นด้วย ทั้งยังเป็นแรงจูงใจให้พนักงานได้ผลักดันตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้น ขวัญกำลังใจ เบี้ยขยันเป็นการให้รางวัลแก่พนักงานที่ทำงานอย่างมีความรับผิดชอบ และรักษาระเบียบวินัยในการทำงาน เช่น การมาทำงานตรงเวลาหรือไม่มีการลาป่วยที่ไม่จำเป็น ซึ่งช่วยเสริมสร้างขวัญกำลังใจ และกระตุ้นให้พนักงานทุ่มเทกับงานมากยิ่งขึ้น การสร้างความรักองค์กร เมื่อพนักงานได้รับเบี้ยขยัน พวกเขาจะรู้สึกว่าการทุ่มเทและขยันทำงานได้รับการยอมรับและตอบแทน ซึ่งทำให้เกิดความผูกพันกับองค์กร และสร้างความรู้สึกของการเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร แรงจูงใจในการพัฒนา เบี้ยขยันยังเป็นแรงจูงใจให้พนักงานพัฒนาตนเองให้ดีขึ้น เพื่อให้มีประสิทธิภาพและสามารถรักษาผลการทำงานที่ดีต่อไป โดยมีเบี้ยขยันเป็นตัวกระตุ้นที่ช่วยให้พนักงานพยายามทำงานอย่างต่อเนื่องและมีความรับผิดชอบมากขึ้น ข้อที่ ห้า ค่าคอมมิชชั่น ค่าคอมมิชชั่นเป็นค่าตอบแทนที่พนักงานได้รับตามผลงานหรือยอดขายที่ทำได้ โดยมักจะใช้ในตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับการขาย เช่น เจ้าหน้าที่สินเชื่อ ที่ปรึกษาทางการเงิน หรือพนักงานการขายผลิตภัณฑ์ทางการเงิน กระตุ้นยอดขายและผลงาน ค่าคอมมิชชั่นเป็นแรงจูงใจสำคัญสำหรับพนักงานที่ต้องทำยอดขายให้ได้ตามเป้าหมาย โดยการให้ค่าตอบแทนตามผลการขายจริง ช่วยกระตุ้นให้พนักงานพยายามทำงานหนักขึ้น เพื่อเพิ่มรายได้และประสิทธิภาพการขาย การเสริมสร้างความแข่งขัน ระบบค่าคอมมิชชั่นสร้างความแข่งขันที่ดีในองค์กร ซึ่งจะช่วยกระตุ้นให้พนักงานทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และพัฒนาเทคนิคหรือวิธีการขายใหม่ๆ เพื่อเพิ่มยอดขายและสร้างรายได้ ช่วยเพิ่มรายได้ส่วนบุคคล ค่าคอมมิชชั่นทำให้พนักงานสามารถเพิ่มรายได้ส่วนบุคคล จากการทำงานที่มีความมุ่งมั่นและประสบผลสำเร็จ หากพนักงานสามารถทำยอดขายได้สูง ก็จะได้รับค่าตอบแทนที่สูงตามไปด้วย ซึ่งช่วยให้พนักงานรู้สึกมีแรงจูงใจในการพัฒนาทักษะการขายของตนเอง
ศึกษานโยบายและกิจกรรมที่องค์การที่นักศึกษาเลือกใช้เพื่อแรงจูงใจพนักงาน การสร้างโอกาสการเติบโต การสร้างโอกาสการเติบโตของธนาคารไทยพาณิชย์ เอส ซี บี สามารถพิจารณาในหลายมิติสอดคล้องกับแนวโน้มทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยี และพฤติกรรมผู้บริโภค ดัง ดังนี้ หนึ่ง การขยายบริการดิจิทัล พัฒนาแพลตฟอร์ม เอส ซี บี Easy เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ เช่น การลงทุนอัตโนมัติ และการวิเคราะห์ทางการเงินส่วนบุคคล สร้างอีโคซิสเต็มการเงินครบวงจร ร่วมมือกับแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซ การท่องเที่ยว และการธุรกิจสุขภาพ การใช้ เอ ไอ และ บิ๊กเดต้าวิเคราะห์พฤติกรรมผู้ใช้งานเพื่อเสนอผู้บริหารที่ตรงจุด ศึกษานโยบายกิจกรรมองค์การที่นักศึกษาเลือกใช้เพื่อแรงจูงใจพนักงาน สอง การขยายตลาดต่างประเทศ เข้าไปในตลาดที่มีการเติบโตสูง เช่น เวียดนาม อินโดนีเซีย และกัมพูชา พัฒนาบริการโอนเงินระหว่างประเทศแบบไร้รอยต่อ สาม การลงทุนธุรกิจใหม่ ธุรกิจแฟรนไชส์และบล็อกเชน พัฒนาโซลูชันการชำระเงินและการกู้ยืม ธุรกิจ อี เอส จี สิ่งแวดล้อม สังคม และธรรมาภิบาล ให้สินเชื่อโครงการการพลังงานสะอาด สี่ การสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า การใช้กลยุทธ์ Personal Interaction เสนอบริการเฉพาะบุคคลตามข้อมูลและพฤติกรรม การพัฒนาโปรแกรม Royal D เพื่อเพิ่มสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าในกลุ่มเป้าหมาย ห้า การพัฒนาความยั่งยืน ปรับตัวเป็นธนาคารสีเขียว Green Bankers ลดการใช้ทรัพยากรกระดาษ และสนับสนุนโครงการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สร้างภาพลักษณ์ที่ดีในด้าน อี เอส จี เพื่อดึงดูดนักลงทุน หก การพัฒนาบุคลากร สร้างวัฒนธรรมที่เน้นนวัตกรรม พัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยีและดิจิทัลให้พนักงาน เจ็ด การขยายการผลิตและการบริการ เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ เช่น สินเชื่อที่ตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้า เอส เอ็ม อี การขยายบริการ Wealth Management สำหรับกลุ่มลูกค้ารายได้สูง การสร้างโอกาสการเติบโตของ เอส ซี บี ต้องอาศัยการปรับตัวอย่างต่อเนื่องและความเข้าใจในแนวโน้มของตลาด รวมถึงการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้เพื่อประสิทธิภาพที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าในยุคปัจจุบัน การพัฒนาสิ่งแวดล้อมในการทำงาน ธนาคารให้ความสำคัญในการพัฒนาศักยภาพของพนักงาน ภายใต้การบริการการแข่งขันที่รุนแรง และสภาพแวดล้อมธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว จำเป็นต้องพัฒนาแนวทางการบริหารทรัพยากรบุคคลอย่างต่อเนื่อง และนโยบายการจัดการด้านการพัฒนาศักยภาพของบุคลากร ความก้าวหน้าในอาชีพ ค่าตอบแทน รวมไปถึงวัฒนธรรมและสภาพแวดล้อมในการทำงาน โดยธนาคารให้ความสำคัญในการพัฒนาศักยภาพขึ้น เพื่อมาตรฐานพนักงานทุกคนต้องผ่านการอบรมและหลักสูตร ศึกษานโยบายกิจกรรมที่องค์การนักศึกษาเลือกใช้เพื่อแรงจูงใจพนักงาน หนึ่ง การป้องกันการฟอกเงิน สนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้าย และการเผยแพร่ขนาดอาวุธที่มีอานุภาพทำลายสูง ฉบับย่อ สอง จรรยาบรรณของธนาคารไทยพาณิชย์ เอส ซี บี Finance Group's Code of the Conduct สาม การต่อต้านคอร์รัปชันและสินบน Anti-Corruption and Bribery สี่ ความปลอดภัยในการทำงาน Safety and Environment ห้า เจ็ด ความเสี่ยงด้านการดำเนินงานและแก๊งสามช่า ซีซั่นสอง หก รู้เท่าภัยไซเบอร์ Cyber Security Awareness เจ็ด พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล แปด Market Conduct ธนาคารไทยพาณิชย์มุ่งมั่นที่จะดำรงธุรกิจด้วยมาตรฐานความปลอดภัยชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานในระดับสากล เพื่อป้องกันพนักงานทุกคนรวมถึงลูกค้า ผู้มาติดต่อและบุคลากรภายในที่เข้ามาปฏิบัติงานในพื้นที่ธนาคารให้ได้รับความปลอดภัยภายใต้สภาพแวดล้อมการทำงานที่ดี และเหมาะสม โดยแนวทางคิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนครอบคลุมมิติด้านเศรษฐกิจและสังคมและสิ่งแวดล้อมมาเป็นหลักในการดำรงงานอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อสนับสนุนให้มีการปฏิบัติงานที่สอดคล้องและมีการดำเนินการอย่างจริงจังต่อการจัดการเจ็บป่วยการบาดเจ็บ พิจารณาหรือผู้เสียชีวิตจากการทำงานโดยให้ถือว่าเป็นความปลอดภัย เป็นหน้าที่รับผิดชอบสำคัญของพนักงานทุกคน ซึ่งพนักงานทุกคนจะได้ ต้องคำนึงถึงความปลอดภัย
Need-Based Theory ทฤษฎีความต้องการ คือทฤษฎีที่เน้นความต้องการของบุคคลในการสร้างแรงจูงใจ โดยความต้องการของบุคคลแบ่งเป็นหลายระดับ ซึ่งสามารถเชื่อมโยงกับการจูงใจพนักงานของ เอส ซี บี ได้ดังนี้ หนึ่ง การตอบสนองความต้องการพื้นฐาน เอส ซี บี ให้ค่าตอบแทนที่เหมาะสม พร้อมสวัสดิการพื้นฐาน เช่น ประกันสุขภาพ การลาพักร้อน และสิทธิประโยชน์อื่น ๆ ช่วยให้พนักงานมีความมั่นคงในชีวิตประจำวัน สอง ความต้องการด้านความปลอดภัย เอส ซี บี มีนโยบายในการสร้างความมั่นคงในอาชีพ เช่น การประกันชีวิตและสุขภาพให้พนักงาน และโครงการสนับสนุนสุขภาพจิต เช่น การให้คำปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญ เพื่อสร้างความมั่นใจในความปลอดภัยทั้งด้านร่างกายและจิตใจ สาม ความต้องการด้านความสัมพันธ์ เอส ซี บี ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม เช่น การจัดกิจกรรมภายในองค์กร เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างพนักงานและสนับสนุนการทำงานร่วมกันข้ามแผนก สี่ ความต้องการด้านการยอมรับ เอส ซี บี มอบรางวัลและการยอมรับแก่พนักงานที่ทำผลงานดีเด่น เช่น โครงการ เอส ซี บี Excellence Award ซึ่งช่วยสร้างความภูมิใจและความยอมรับจากทั้งองค์กรและเพื่อนร่วมงาน ห้า ความต้องการในการพัฒนาตนเอง เอส ซี บี มีกิจกรรมพัฒนาศักยภาพ เช่น เอส ซี บี Academy ซึ่งเปิดโอกาสให้พนักงานได้เรียนรู้ทักษะใหม่ ๆ และทดลองทำงานในแผนกใหม่หรือโครงการพิเศษเพื่อการพัฒนาตนเอง ตัวอย่าง พนักงานที่เข้าร่วม Leadership Development Program จะรู้สึกมีแรงจูงใจในการทำงานมากขึ้น เพราะได้เรียนรู้ทักษะใหม่ ๆ และมีโอกาสเติบโตในอาชีพ ซึ่งตอบสนองความต้องการในการพัฒนาตัวเอง Process Based Theory ทฤษฎีกระบวนการ มุ่งเน้นการวิเคราะห์ว่าแรงจูงใจเกิดขึ้นได้อย่างไร โดยเน้นที่กระบวนการตัดสินใจของบุคคล ซึ่งสามารถเชื่อมโยงกับการจูงใจพนักงานของ เอส ซี บี ได้ดังนี้ หนึ่ง ทฤษฎีความคาดหวังของบลูม ทฤษฎีนี้กล่าวว่าแรงจูงใจเกิดจากการที่บุคคลเชื่อว่าความพยายามจะนำไปสู่ผลลัพธ์และรางวัลที่คุ้มค่า เอส ซี บี ใช้ Performance Appraisal การประเมินผลการทำงานที่ชัดเจน โดยเชื่อมโยงผลการทำงานกับรางวัล เช่น โบนัสประจำปี และโอกาสในการเลื่อนตำแหน่ง หากพนักงานเชื่อว่าความพยายามในการทำงานของตนจะนำไปสู่การประเมินที่ดีและได้รับรางวัลที่คุ้มค่า ก็จะมีแรงจูงใจในการทำงานเพิ่มขึ้น ตัวอย่าง เอส ซี บี มีโครงการ Incentive Program สำหรับพนักงานในแผนกการขาย โดยกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน หากบรรลุเป้าหมาย จะได้รับค่าคอมมิชชั่นและโบนัสเพิ่ม ซึ่งช่วยกระตุ้นให้พนักงานมีแรงจูงใจในการทำงานมากขึ้น สอง ทฤษฎีความเสมอภาคของอดัม ทฤษฎีนี้ระบุว่าแรงจูงใจเกิดขึ้นเมื่อบุคคลรู้สึกว่าตนได้รับความเป็นธรรมในการทำงาน โดยการเปรียบเทียบสิ่งที่ตนเองได้รับกับสิ่งที่ผู้อื่นได้รับ เอส ซี บี ให้ความสำคัญกับความเป็นธรรมในการจ่ายค่าตอบแทน โดยการเปรียบเทียบค่าตอบแทนกับคู่แข่งในอุตสาหกรรมเดียวกัน และกำหนดค่าตอบแทนตามความสามารถของพนักงานอย่างชัดเจน เพื่อให้พนักงานรู้สึกว่าได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมและเป็นธรรม ตัวอย่าง พนักงานที่ทำผลงานได้ดีและได้รับการเลื่อนตำแหน่งเร็วกว่าเพื่อนร่วมงานที่มีความสามารถใกล้เคียงกัน จะรู้สึกว่าการทำงานของตนได้รับการประเมินอย่างเป็นธรรม ซึ่งช่วยเพิ่มแรงจูงใจในการทำงาน Reinforcement Theory ทฤษฎีแรงเสริม เน้นการใช้ผลลัพธ์ของพฤติกรรมมาเป็นตัวกระตุ้นแรงจูงใจ โดยมีการให้รางวัลเมื่อพฤติกรรมดี และการลงโทษเมื่อพฤติกรรมไม่ดี เช่น หนึ่ง Positive Reinforcement แรงเสริมทางบวก เอส ซี บี ใช้ระบบรางวัลเพื่อกระตุ้นพฤติกรรมที่ดี เช่น การให้โบนัส การเลื่อนตำแหน่ง และการประกาศเกียรติคุณให้แก่พนักงานที่มีผลงานดี เพื่อให้พนักงานเกิดแรงจูงใจในการทำงานต่อไป ตัวอย่าง พนักงานที่ปิดยอดขายเกินเป้าหมาย จะได้รับโบนัสพิเศษ และประกาศชื่อในที่ประชุม ซึ่งกระตุ้นให้พนักงานมีแรงจูงใจในการรักษาผลงานที่ดี สอง Negative Reinforcement แรงเสริมทางลบ เอส ซี บี อาจลดภาระงานหรือความเข้มงวดในการตรวจสอบ เมื่อพนักงานทำผลงานดีอย่างต่อเนื่อง เพื่อกระตุ้นให้พนักงานรักษาพฤติกรรมที่ดีนั้นต่อไป สาม Punishment การลงโทษ เอส ซี บี มีนโยบายลงโทษที่ชัดเจนสำหรับพนักงานที่ทำผิด เช่น การละเมิดจรรยาบรรณ โดยอาจมีการตักเตือน ลดโบนัส หรือการพักงาน เพื่อป้องกันพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ข้อเสนอแนะ หนึ่ง ขยายสิทธิประโยชน์ด้านสุขภาพ เช่น เพิ่มการประกันสุขภาพสำหรับโรคร้ายแรง หรือคุ้มครองถึงการดูแลสุขภาพจิต สอง ให้สิทธิการลางานสำหรับการดูแลครอบครัวในกรณีฉุกเฉิน สาม จัดทำกองทุนเกษียณอายุ หรือเพิ่มอัตราส่วนเงินสมทบกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ สี่ สร้างโอกาสให้พนักงานหรือครอบครัวสามารถเข้าถึงสวัสดิการทางการศึกษาในระยะยาว เช่น การสนับสนุนค่าเล่าเรียนตลอดช่วงการศึกษาของบุตร ห้า ใช้ระบบประเมินผลงานที่โปร่งใส และมีเกณฑ์ชัดเจนเพื่อพิจารณาการปรับค่าตอบแทน ห หก เพิ่มโอกาสในการเลื่อนตำแหน่งให้กับพนักงานที่มีผลงานโดดเด่น โดยให้ความรับผิดชอบที่มากขึ้นและสร้างสรรค์ เจ็ด สร้างช่องทางการสื่อสาร เพื่อให้พนักงานมีส่วนร่วมในการเสนอแนวคิดใหม่ๆต่อองค์กร แปด จัดพิธีมอบรางวัลที่มีความพิเศษและเป็นที่จดจำ เช่น การมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ การมอบของขวัญที่มีคุณค่าเชิงจิตใจ เก้า เพิ่มการยอมรับในรูปแบบที่หลากหลาย เช่น การเขียนจดหมายขอบคุณจากผู้บริหาร หรือการโพสต์ยกย่องบนแพลตฟอร์มภายในองค์กร สิบ พิจารณารางวัลเชิงประสบการณ์ เช่น ทริปพักผ่อน หรือการเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาตนเอง
สรุป แนวทางการจูงใจพนักงานในองค์กร เช่น เอส ซี บี สะท้อนถึงการให้ความสำคัญทั้งในด้านค่าตอบแทน สวัสดิการ โอกาสการเติบโต และการพัฒนาสภาพแวดล้อมการทำงานอย่างยั่งยืน ซึ่งช่วยสร้างแรงจูงใจและรักษาความผูกพันของพนักงานต่อองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ